มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างครับวันนี้ตลาดหุ้นเกาหลีใต้เดินหน้าปรับตัวคึกคักทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มยานยนต์ครับหลังจากที่มีข่าวว่าทางทำเนียบขาวยืนยันนะครับว่าจะลดอัตราภาษีนำเข้าให้กับรถยนต์ที่นำเข้ามาจากเกาหลีใต้ตามที่เคยตกลงกันไว้ในสัดส่วนร้อยละสิบห้าครับ ตลาดหุ้นเอเชียวันนี้นะครับเดินหน้าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาโดยบริษัทยานยนต์ของเกาหลีใต้ก็ดีดตัวขึ้นไปด้วยหลังจากที่สหรัฐยืนยันว่าได้มีการปรับลดภาษีนำเข้ารถยนต์จากเกาหลีใต้ลงมาเหลือร้อยละสิบห้าครับส่งผลทำให้นะครับหุ้นในกลุ่มยานยนต์ทั้งในเกาหลีใต้ในญี่ปุ่นวันนี้เนี่ยก็มีสัญญาณที่ดีมากขึ้นครับ โดยกลุ่มบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เกาหลีใต้ครับไม่ว่าจะเป็นฮุนไดมอเตอร์พุ่งขึ้นไปเกือบร้อยละห้าเกียร์นะครับเดินหน้าขึ้นไปร้อยละสามหลังจากที่โฮเวิร์ดลุตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐได้ปรับลดภาษีนำเข้าจากเกาหลีใต้ลงมาเหลือร้อยละสิบห้าจากเดิมนะครับที่กำหนดไว้ร้อยละยี่สิบห้าโดยมีผลบังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาภายใต้ข้อตกลงการค้าและการลงทุนแบบทวิภาคีในครั้งนี้ครับ